ในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2566 กระเช้าของขวัญเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่นิยมมอบให้กัน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ได้ทำการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเพื่อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ดำเนินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์โอท็อปที่น่าสนใจ เป็นของดีของจังหวัดชลบุรี มาจัดกระเช้าหรือจัดในรูปแบบของชุดของขวัญ gift set เพื่อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวได้ดำเนินการเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าโอท็อป และยังถือเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ ด้วยผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาของคนไทย อีกทั้งยังเป็นการสร้างช่องทางการตลาดให้เพิ่มมากขึ้น ถือเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดชลบุรี และเพื่อเป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดชลบุรีอีกด้วย สำหรับท่านที่สนใจงานแสดงสินค้าดังกล่าวได้จัดขึ้นจนถึงวันที่ 10 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่บริเวณห้องโถงชั้นล่างศาลากลางจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี และขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนที่สนใจ สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามวันและเวลาดังกล่าว หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 038 284 349 ต่อ 104 หรือนักการตลาดโอท็อปรุ่นใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 085 817 4539